10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มากโพพร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงคงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมผ่าน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ผ่านเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สต็อปไว้ก่อน
นะครับ ขอบคุณมากครับ
ดูนะคะ สวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ บายศรีนี่ก็มีคนมาไหว้มา แก้บนนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ สวยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย ค่ะ
พ่นเคลือบ เนาะ นะครับผมว่า
นี่
มีการพ่นเคลือบ
สวย มากๆเลยนะคะ
เนี่ย FC ดูอ๋อมีบทสวดด้วย นี่ FC ดูนะครับผม บทสวด ประจำวันอาทิตย์อ่ะใครที่เกิดวันอาทิตย์ก็ตามนี้นะผม เดี๋ยวผมให้ดูตามวันแล้วกันอันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวเราไล่ไปทีละ
อันนี้วันอาทิตย์
ตนแล้วกัน ตอนนี้วันอาทิตย์นะผม อลังการมากยิ่งเคลือบเงาแล้วเรียบร้อยยิ่งสวยนะครับผม อันนี้วันอาทิตย์
เนาะ อันนี้วันจันทร์หรือเปล่า
โอ้ อันนี้วันพฤหัสบดีครับแม่
โอ้วันพฤหัส
นี่วันพฤหัสบดี
สวยมากเลยเนาะ
เมื่อเช้ายังไม่ใช่แบบนี้เลยแต่ได้ละโอ้
นั่นแหละ
เงาเงา FC แสดงว่าเขาลงเคลือบแล้วเรียบร้อย
เคลือบแล้ว
เคลือบแล้วนะครับผม
วันประจำวันพฤหัสบดี
ประจำวันพฤหัสบดีคาถาก็ตามนี้นะผม
จ้ะ มีดอกบัวด้วยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ
มีดอกบัว เงา FC เงา นี่อ๋อมี กระดาษเช็ดด้วยนะผม ก็ไม่รู้ว่าเขา ประจำ
อันนี้ก็ปู่ยศสุวรรณนะคะ นี่ ปู่ยศสุวรรณนะคะ
เพราะเราจะหยิบเหมือนตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้นะแล้วพระเก้าลูกสวดตรงนี้แล้วพระนั่งสวดมนต์ตรงนี้ไหมค่ะตรงนี้ค่ะ
ก็
ก็อันนี้ก็คือภัตตาหารเช้าแต่ว่าพระท่านสวดน่ะคือส่วนที่เพื่อนเอาขึ้นธรรมาสน์ขึ้นฉัน ตอนทำพิธี ค่ะแต่ว่าเช้า เที่ยง
วันพุธ เรียนจบ เรียนจบ แต่ละ พระ พญานาคแต่ละ ตนเนี่ย
อันนี้
คาถาก็ต่างกันอยู่
กี่ตนนะอันนี้วันอะไรเนาะ
แต่ละตนก็คาถา
โอ้โห อันนี้นะคะบทสวดของ จันท นาคราชนะคะ ประจำวันจันทร์นะคะ โอมะติ ตัง พยานะ พยามะ จันทะ อภินัง นาคา สา สาอะไรเนาะ สาธุโน พันเต มะ อายะมะยะมะ นะคะ โอ้คาถานี้โอมมะติ ตังพะ ยามะ จันทะอภินังนาคา สาธุใน ภันเต สาธุ โน ภันเต ยะมะ ยะมะ 15 จบนะคะ นี่ค่ะ วันจันทร์ก็สวยนะคะ ป้าคำใสก็เกิดวันจันทร์นะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะสวดก่อนนะคะ
เจ้าภาพมาหรือยัง เจ้าภาพมาหรือยัง
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ